ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สัตว์อสูรสายฟ้า เฉินปิงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้แล้วไล่ตามเขาไปตรงๆ พวกเขาทั้งสองมีความลับต่อกันเล็กน้อยซึ่งไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเพราะเพิ่ง พบกันดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะเปิดเผยรายละเอียด ยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าตัวตนของหลินเกอติงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและ เธอจะไม่เปิดเผยตัวตนของเธออย่างง่ายดาย เฉินปิงและหลินเกอติงขี่ไปยู่หอวู่ความเร็วของพวกเขาเร็วกว่ามากอย่าง เห็นได้ชัดทิ้งทุกคนไว้เบื้องหลัง ดูสินั่นอะไรนะ จู่ๆหลินเกอติงก็ชี้ไปข้างหน้าแล้วพูด เฉินปิงรีบมองไปทางนิ้วของหลินเกอติงเขาพบว่าไม่ไกลนักมีกระแสน้ำวน สีดำขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้าและเหนือกระแสน้ำวนสีดำมีเมฆหนา ทึบและฟ้าร้องและฟ้าผ่ายังคงโจมตีลงมาอย่างต่อเนื่องและแล้วหายไปใน วังวนสีดำนั้น ต้องมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดอยู่ในวังวนสีดำและฟ้าร้องและสายฟ้าแลบ เหมือนฟ้าร้องแห่งความทุกข์ยาก เฉินปิงแม้ว่าจะไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณแต่เมื่อ มองจากระยะไกลฟ้าร้องและฟ้าผ่านั้นดูไม่เหมือนฟ้าร้องและฟ้าผ่าธรรมดา แต่เหมือนฟ้าร้องแห่งความทุกข์ยากมากกว่า ท้ายที่สุดแล้วสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากไม่ได้แยกความแตกต่าง ระหว่างภูมิภาคแม้แต่ในอาณาจักรลับส่วนตัวหากใครบางคนหรือสัตว์ ประหลาดเอาชนะความทุกข์ยากมันจะยังคงก่อให้เกิดความทุกข์ยาก สายฟ้า ดังนั้นในสนามรบระหว่างเทพและปีศาจจึงเป็นเรื่องปกติที่ภัยพิบัติจาก ฟ้าร้องจะเกิดขึ้นภัยพิบัติสายฟ้ามีใครบ้างที่ไม่สามารถรอดจากภัยพิบัติได้ ใบหน้าของหลินเกอติงเต็มไปด้วยความตกใจ คงไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ต้องผ่านความทุกข์ยากมันแปลกนิดหน่อยที่ เห็นฟ้าร้องความทุกข์ยากฟังหลายลงแล้วหายไป เฉินปิงคิ้วขมวดเล็กน้อยและสีหน้าของเขาก็เคร่งขรึมมาก มันเป็นสัตว์ประหลาดเหรอหลินเกอติงขมวดคิ้วอาจารย์ไม่เคย บอกฉันว่ามีทันใดนั้นหลินเกอติงก็ตระหนักว่าเธอเผลอทำบางอย่างหลุดลอยไป เธอจึงปิดปากอย่างรวดเร็ว เฉินปิงมองไปที่หลินเกอติงแล้วพูดว่าเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะอาจารย์คน ไหน ไม่ฉันบอกว่ามันคงจะดีมากถ้าเจ้านายของฉันอยู่ที่นี่ฉันจะไม่กลัว สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งหลินเกอติงรีบเปลี่ยนคำพูดของเธอ เฉินปิงมองไปที่หลินเกอติงเขารู้ว่าสาวน้อยคนนี้ต้องซ่อนอะไรบางอย่างไว้ แต่เขาไม่อยากถามไปมากกว่านี้ สิ่งปัจจุบันคือการรู้ว่ามีอะไรอยู่ในกระแสน้ำวนสีดำนั้น เฉินปิงวางแผนที่จะพาไปยู่หอวู่เข้าไปใกล้เพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ในวังวน สีดำแต่ไปยู่หอวู่กลับตัวสั่นไปทั้งตัวและไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าเลยและ ในที่สุดก็ล้มลงกับพื้น เราไปรอบๆกันดีกว่าตอนนี้ความแข็งแกร่งในร่างกายถูกระงับแล้ว หากเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆก็ไม่มีทางจัดการกับมันได้ หลินเกอติงเห็นว่าเฉินปิงคนนั้นยังต้องการใกล้ชิดมากขึ้น เธอจึงกระซิบคุณกลัวเหรอเฉินปิงเหลือบมองหลินเกอติงแล้วถามฉันไม่กลัวเมื่อเห็นว่าแม่ของเธอดูถูกเธอหลินเกอติงก็แซงทำเป็น ไม่กลัวทันทีในเมื่อคุณไม่กลัวเรามาดูกันดีกว่าบางทีเราอาจจะได้สมบัติบางอย่าง จากกระแสน้ำวนสีดำนี้ เฉินปิงหลังจากพูดแล้วเขาก็เดินตรงไปยังกระแลน้ำวนสีดำหลินเกอติงมองไปที่อักษรรูนบนฝ่ามือของเธอบีบจี้หยกช่วยชีวิตของ เธอจากนั้นกัดฟันแล้วตามไป แต่ในขณะที่เฉินปิงและคนอื่นๆกำลังเข้าใกล้จู่ๆก็มีแรงมหาศาลเข้ามา กระแทกเฉินปิงและหลินเกอติงก็ถอยไปข้างหลัง จากนั้นจากกระแสน้ำวนสีดำร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆพร้อมกับ ฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวและพลังสายฟ้าที่เล็ดลอดออกมาจากทั่วร่าง ในเวลานี้เฉินปิงคนอื่นๆก็เห็นชัดเจนว่าสิ่งที่ออกมากลายเป็นสัตว์ ประหลาด สัตว์ประหลาดตัวนี้กระโดดออกจากวังวนสีดำด้วยเท้าเพียงข้างเดียว และถือค้อนสายฟ้าไว้ในมือทั้งสองข้างเมื่อค้อนทั้งสองชนกันฟ้าร้อง และสายฟ้าก็ระเบิดออกมา อสูรสายฟ้านี่คืออสูรสายฟ้าในตำนานจริงๆเหรอ เมื่อหลินเกอติงเห็นสัตว์ประหลาดประหลาดตัวนี้เธอก็ตะโกนออกมา ด้วยความตกใจทันทีไอ้เผ่าพันธุ์มนุษย์รบกวนการฝึกฝนของฉัน สัตว์สายฟ้าตัวนี้พูดคำพูดของมนุษย์และเข้าใกล้เฉินปิงและหลินเกอติง มากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นฟ้าร้องและสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวบนร่างกายของเขาได้ กักขังเฉินปิงและหลินเกอติงไว้แล้ว บทที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสอง ดูถูกฉันจริงๆถ้าอยู่ข้างนอกเฉินปิงจะไม่กลัวท้ายที่สุดเขามีต้นกำเนิดของฟ้าร้องและ สายฟ้าแล้วเฉินปิงสามารถดูดซับและปรับแต่งสายฟ้าและสายฟ้าเล็กน้อยนี้ได้ อย่างสมบูรณ์แต่ตอนนี้ยกเว้นพลังทางกายภาพของร่างกายของเฉินปิงเขาไม่สามารถ ใช้พลังศิลปะการต่อสู้ใดๆได้ เมื่อเห็นสัตว์สายฟ้าเข้ามาใกล้หลินเกอติงก็เหยียดฝ่ามือออกและ โบกมือไปทางสัตว์สายฟ้า เธอต้องการพึ่งพาอักษรรูนบนฝ่ามือของเธอเพื่อขับไล่สัตว์ร้ายสายฟ้า แต่หลังจากพยายามหลายครั้งอักษรรูนบนฝ่ามือของหลินเกอติงก็ไม่ขยับ เลย เมื่อเห็นสัตว์สายฟ้าเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆหลินเกอตั้งก็น้ำตาไหล อาจารย์ท่านกำลังโกงท่านทำเช่นนี้ได้อย่างไร หลินเกอติงร้องไห้ เฉินปิงเมื่อมองไปที่หลินเกอติงที่กำลังร้องไห้ในที่สุดเขาก็เข้าใจในขณะนี้ ว่าหลินเกอติงทำตัวสงบหลังจากเข้าสู่สนามรบของเทพเจ้าและปีศาจ ราวกับว่าเธอมั่นใจ ปรากฏว่าเธอมีคนปูทางมานานแล้วดูเหมือนว่าอาจารย์ของหลินเกอติง จะต้องเข้าสู่สนามรบของเทพเจ้าและปีศาจและบอกทุกอย่างกับหลินเกอติง เพื่อที่หลินเกอติงจะดอสงบมาก การปรากฏตัวในปัจจุบันของสัตว์ร้ายสายฟ้าเป็นสิ่งที่หลินเกอติงไม่ คาดคิดอย่างเห็นได้ชัด เฉินปิงพยายามเปล่งออร่ามังกรของเขาออกมา โดยหวังว่าออร่านี้จะทำให้ สัตว์สายฟ้าหวาดกลัวและทำให้มันหยุด แต่เมื่อเฉินปิงกำลังจะปล่อยออร่ามังกรของเขา ทันใดนั้นแสงสีขาวสอง ดวงก็พุ่งออกมาจากวงแหวนกักเก็บของเฉินปิง จากนั้นยูนิคอร์นไฟตัวน้อยและสัตว์กลืนตัวน้อยก็ปรากฏตัวต่อหน้าเฉินปิง และหลินเกอติง เด็กน้อยทั้งสองตัวเล็กมากจนดูเหมือนลูกปักตัวน้อยสองตัวต่อหน้าสัตว์ ร้ายสายฟ้าตัวใหญ่ แต่สองคนนี้ไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย พวกเขาอ้าปากแล้วคำราม เสียงคำรามของยูนิคอร์นไฟตัวน้อยและสัตว์ร้ายกลืนท้องฟ้าตัวน้อย ทำให้สัตว์สายฟ้าตกใจจนถอยหนี ท้ายที่สุดด้วยความตื่นตระหนกเขาจึงล้มลงกับพื้น ฟ้าร้องและสายฟ้าที่กระจายไปทั่วร่างกายก็หายไปในทันที สัตว์สายฟ้านอนอยู่บนพื้นมองดูยูนิคอร์นไฟและสัตว์ร้ายกลืนท้องฟ้าด้วยความ หวาดกลัวและนิ่งเฉย ยูนิคอร์นไฟตัวน้อยและสัตว์ร้ายบนท้องฟ้าตัวน้อยที่กลืนน้ำลายเดินไป หาสัตว์สายฟ้าพร้อมกับก้าวที่พวกเขาไม่อาจจดจำได้ ปังปังปัง เด็กน้อยสองคนกิเลนไฟน้อยและอสูรกลืนฟ้าตัวน้อยกระโดดขึ้นไป บนหัวของอสูรสายฟ้าจากนั้นพวกเขาก็ตบสองสามครั้ง สัตว์สายฟ้าที่ถูกโจมตีไม่กล้าขยับเลย หลินเกอติงอยู่ข้างสนามและตกตะลึง เธอไม่รู้ว่าคนตัวเล็กสองคนที่จู่ๆก็ปรากฏตัวมาจากไหนและทำไมพวก เขาถึงยอดเยี่ยมขนาดนี้ เฉินปิงเมื่อมองดูเด็กน้อยทั้งสอง เขาก็พูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง ดูเหมือนนะว่าทั้งสองคนจะค่อนข้างคุ้นเคยกันในวงแหวนเก็บของ โดยเฉพาะสัตว์ร้ายกลืนท้องฟ้าตัวน้อย ผู้ชายคนนี้ที่นอนทั้งวันไม่คิด ว่าวันนี้เขาจะหมดแรงเหมือนกัน หลังจากตบสัตว์ร้ายสายฟ้าไปสองสามครั้ง เด็กน้อยทั้งสองก็เดินกลับ โดยไม่ยอมรับกันแอละกัน และเขายังกระตุกก้นต่อหน้าเธอราวกับว่าเขากำลังอวด จากนั้นเด็กน้อยทั้งสองก็กลับไปที่วงแหวนเก็บของ เฉินปิง ย่า เฉินปิงพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่งดูเหมือนเขาจะถูกดูหมิ่นโดยเด็กน้อยสองคนนี้ ที่ไม่ได้มีผมเต็มเลยหลินเกอติงเฝ้าดูเด็กน้อยทั้งสองเข้าไปในแหวนเก็บของเฉินปิงและใน ที่สุดก็เข้าใจว่าทำไมไปยู่หอวู่ถึงกลัวเฉินปิง ปรากฏว่าเฉินปิงมีสัตว์เลี้ยงตัวน้อยสุดเจ๋งสองตัวด้วยหลินเกอติงไม่รู้ว่ายูนิคอร์นไฟตัวน้อยและสัตว์กลืนตัวน้อยคืออะไร ดัง นั้นเธอจึงถือว่าพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่โตเต็มวัยโดยตรง สหายลัทธิเต่าเมื่อกี้ฉันประมาทไปหน่อยขอโทษด้วยยกโทษให้ฉัน ด้วย สัตว์สายฟ้ายืนขึ้นและโค้งคำนับต่อร่างกายหลินเกอติงไม่รู้จักยูนิคอร์นไฟและสัตว์ร้ายกลืนท้องฟ้า แต่สัตว์ร้ายสายฟ้ารู้ หากมีใครสามารถเลี้ยงสัตว์วิญญาณทั้งสองนี้ได้ เขาจะไม่กล้ารุกราน เขาแม้ว่าเขาจะมีความกล้าหาญนับหมื่นก็ตาม ไม่เป็นไร เฉินปิงโบกมืออย่างสบายสบายเมื่อกี้เขากลัวแทบตาย คุณกำลังเอาชนะความทุกข์ยากหรือเปล่า คุณทำให้ฟ้าร้องความทุกข์ยากลงมาหรือไม่ เฉินปิงถามอสูรสายฟ้า บทที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม ผากระดูกหัก ฉันแค่ใช้สายฟ้าแห่งความทุกข์ยากในการฝึกฝน ไม่ใช่เอาชนะความทุกข์ยาก สัตว์สายฟ้าตอบตามความจริง ในเวลานี้ทุกคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังรีบเร่งขึ้นเมื่อพวกเขาเห็นสัตว์ร้ายสายฟ้าต่อหน้าพวกเขาสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก อสูรสายฟ้า อสูรสายฟ้าในเวลานี้ ชายชราในฝูงชนจำอสูรสายฟ้าได้และกลัวมากจนขาของเขาอ่อนแรง และล้มลง ในโลกของเทพเจ้าและมนุษย์สัตว์สายฟ้าเป็นเพียงตำนานมีเพียงไม่กี่คนที่เคยเห็นสัตว์สายฟ้ายิ่งกว่านั้นพวกมันว่ากันว่าดุร้ายอย่างยิ่งเมื่อค้อนขนาดใหญ่สองตัวสัมผัสกันพวกมันสามารถปล่อยฟ้าร้องและสายฟ้าออกมาได้หลายพันตัวเผาคนโดยตรง สัตว์สายฟ้าเหลือบมองทุกคนจากนั้นก็ไปที่เฉินปิง ทั้งหมดนี้เป็นของเรากันหอมอดอ เฉินปิงพูด เมื่อเห็นสิ่งนี้สัตว์อสูรสายฟ้าก็รีบเก็บค้อนของเขา กำหมัดของเขาแล้ว พูดว่าสหายลัทธิเต๋าอย่ากลัวเลยฉันจะไม่ทำร้ายคุณ อัญญประกาศคู่ เมื่อทุกคนได้ยินสิ่งที่สัตว์สายฟ้าพูดพวกเขาก็รู้สึกโล่งใจ มีข่าวลือว่าอสูรสายฟ้าตัวนี้ดุร้าย เมื่อเราเห็นมันในครั้งนี้ข่าวลือ ทั้งหมดล้วนเป็นเท็จ ดูเหมือนนะว่าอสูรสายฟ้านี้จะดูร้ายเล็กน้อย แต่มีบอคลิกที่ดี เมื่อฉันออกไปครั้งนี้ฉันจะโต้เถียงกับใครก็ตามที่บอกว่าสัตว์สายฟ้า นั้นดุร้าย เมื่อเห็นว่าสัตว์สายฟ้าไม่มีอันตรายเลย พระสงฆ์จึงเริ่มหารือกัน เฉินปิง ยิ้มเล็กน้อยหากสัตว์สายฟ้าไม่หวาดกลัวยูนิคอร์นไฟตัวน้อยและ สัตว์ร้ายกลืนท้องฟ้าพวกมันคงตายภายใต้เสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่า ต่อจากนี้ไปเราจะไปถึงผากระดูกหักไหม หลินเกอติงถามอสูรสายฟ้า สัตว์สายฟ้าตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นพยักหน้า ใช่ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิง คนนี้รู้ได้อย่างไรว่าหน้าผากระดูกหักอยู่ข้างหน้า คุณเคยมาที่นี่มาก่อนหรือ ไม่ หลินเกอติงเม้มริมฝีปากแล้วส่ายหัวอย่างรวดเร็ว ฉันไม่เคยมาที่นี่ฉัน เพิ่งได้ยินเรื่องนี้ เฉินปิงเหลือบมองหลินเกอติงและรู้ว่า หลินเกอติงเคยมาที่นี่มาก่อนหรือ เคยได้ยินใครพูดอย่างละเอียด ผากระดูกหักคืออะไร เฉินปิงถาม ผากระดูกหักเป็นเพียงหน้าผาธรรมดา สัตว์สายฟ้ากล่าว หน้าผา นี่คือทุ่งหิมะมีภูเขาไหมหน้าผามาจากไหน เฉินปิงค่อนข้างงง แม้ว่านี่จะเป็นทุ่งหิมะแต่ถ้าคุณก้าวไปข้างหน้าก็จะมีข้อผิดพลาด ใหญ่เกิดขึ้นเดิมทีไม่มีหน้าผาทำลายกระดูกที่นี่ เพียงเพราะเมื่อหลายปีก่อน ชายผู้แข็งแกร่งมาที่นี่และติดตามผู้ปลูกฝังปีศาจเพื่อต่อสู้ และในที่สุดก็แยก ทวีปที่เต็มไปด้วยหิมะออกเป็นสองส่วน มีรอยเลื่อนระหว่างทั้งสองทวีปก่อตัวเป็นหน้าผาขนาดใหญ่ ในเวลาเดียวกันใต้หน้าผามีกระดูกนับไม่ถ้วนจึงเรียกว่าผากระดูกหัก สัตว์สายฟ้าอธิบายอย่างละเอียด ผู้ฝึกฝนปีศาจ มีผู้ฝึกฝนปีศาจอยู่ที่นี่บ้างไหม เฉินปิงขมวดคิ้วเล็กน้อย นี่คือสนามรบระหว่างเทพและปีศาจ หลังจากผ่านไปหลายปีจะมีใครยังมีชีวิตอยู่บ้างไหม แล้วชายที่แข็งแกร่งคนนั้นคือใคร ผู้ฝึกฝนปีศาจนั้นเป็นผู้รอดชีวิตจากสนามรบระหว่างเทพเจ้าและปีศาจ อย่างไรก็ตามเขาถูกฆ่าตายในท้ายที่สุดแต่ร่องรอยของวิญญาณที่เหลือ อยู่ของผู้ฝึกฝนปีศาจนั้นซ่อนอยู่ท่ามกลางกระดูกหนาทึบของหน้าผากระดูกหัก การปราบปรามสวรรค์และโลกที่นี่ก็กระทำโดยผู้แข็งแกร่งซึ่งปราบปรามความแข็งแกร่งของพระภิกษุที่เข้ามาที่นี่โดยตรง สัตว์สายฟ้ากล่าว ให้ตายเถิดชายผู้แข็งแกร่งคนนั้นช่างยอดเยี่ยมจริงๆเหรอ เฉินปิง ตกใจมากคิดว่าการปราบปรามของสวรรค์และโลกนี้เกิดจากบุคคลที่ทรงพลังคนหนึ่งหลังจากสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจได้ก่อตัวขึ้น โดยไม่คาดคิดมันกลับกลายเป็นคนเข้มแข็งที่อยู่ข้างหลังเขาที่ทำมัน มีคนที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ในโลกมนุษย์หรือไม่ คนอื่นๆต่างก็ประหลาดใจเมื่อได้ยินว่านี่คือสนามรบระหว่างเทพเจ้า และปีศาจ รอ พวกเขาคิดว่ามันเป็นซากปรักหักพังและเข้ามาเพื่อค้นหาสมบัติบาง อย่างหากพวกเขารู้ว่านี่คือสนามรบระหว่างเทพเจ้าและปีศาจหลายๆคน คงจะไม่เข้ามา ท้ายที่สุดแล้ว สนามรบระหว่างเทพและปีศาจนั้นอันตรายมาก ไม่ เหมือนซากปรักหักพัง ดวงตาของหลินเกอติงหลบเล็กน้อยเมื่อเธอฟังคำพูดของสัตว์ร้าย สายฟ้า แล้วคุณรู้มากขนาดนั้นได้ยังไง ชายผู้แข็งแกร่งคนนั้นไม่ได้ฆ่าคุณเหรอ หลินเกอติงถาม ตอนนั้นฉันเป็นเพียงหนูหิมะต่อมาฉันถูกฟ้าผ่าโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งเกิด จากการสู้รบระหว่างชายที่แข็งแกร่ง โชคดีที่ฉันรอดชีวิตมาได้และกลาย เป็นสัตว์สายฟ้า ชายที่แข็งแกร่งในตอนนั้นไม่สามารถแม้แต่จะมองมาที่ฉัน แล้วเขาจะ ฆ่าฉันได้อย่างไร สัตว์สายฟ้าอธิบายแล้ว หลังจากที่หลินเกอติงได้ยินสิ่งนี้เธอก็หยุดพูดและมองไปข้างหน้า ด้วยความเคร่งขรึม